เพชรที่ผมถืออยู่ในมือนี้นะครับ เป็นเพชรที่ชื่อเพชรเฮอร์คิเมอร์ เพชรนี้เป็นเพชรซึ่งพบในเหมืองที่ชื่อเฮอร์คิเมอร์ ในสหรัฐอเมริกาครับ เพชรเม็ดนี้มี ความแข็งของเพชรในระดับที่แปด ระหว่างที่เพชรซึ่ง มีคุณค่าแล้วก็มี ความแข็งแกร่งมากที่สุดนั้นคือเพชรที่มีความแข็งแกร่งในระดับสิบ เพชรที่ผมถืออยู่ในมือนี้เป็นเพชรซึ่งนัก จิตวิญญาณวิทยาเชื่อกันว่าเพชรชนิดนี้สามารถที่จะมีคลื่นแม่เหล็กในการปรับสมดุลของชีวิตและปรับสมดุลของจิตได้อย่างดี มีความเชื่อของคนพื้นเมือง ในอบอริจินดั้งเดิมของอเมริกา พวกอินเดียแดงเนี่ยเชื่อกันว่าเพชรเฮอร์คิเมอร์เนี่ยเป็นเพชรนำโชคนำความสำเร็จนำความสุข ผมสะสมเพชรเนี่ยหลายเม็ดเป็นเป็นเพชรเฮอร์คิเมอร์ได้มาจากเหมืองซึ่งอยู่ในสหรัฐอเมริกา ผมเชื่อว่าเพชรชนิดนี้เป็นมีพลังของความแข็งแกร่ง แล้วผมก็เชื่อว่าทุกคนก็ไม่ได้ต่างจากความเป็นเพชร เพชรซึ่งหมายถึงธรรมชาติของความแกร่งของมีอานุภาพในตัวมันเอง มนุษย์เราทุกคนก็เหมือนเพชรครับ เพียงแต่ยังไม่ได้รับการเจียระไน หลายคนอาจจะต้องหาช่างเจียระไนที่ดี หลายคนอาจจะต้องได้คนที่ มีพรสวรรค์มาช่วยเหลือขัดเกลาตัวเราเอง และหลายคนอาจจะต้องมาเจียระไนตัวเอง ถ้าท่านต้องการเจียระไนตัวเองเหมือนเพชร ซึ่งมีแสงสว่างมีประกายอยู่ในตัวมันเอง ผมก็แนะนำว่า ลองมาให้ผมนะฮะเข้าโปรแกรมในการเจียระไนตัวเราเองดู โค้ชพลังจิตเป็นเทคนิคของการเจียระไนเพชรซึ่งตัวคือตัวคุณนั่นเอง ให้เพชรที่เป็นแสงสว่างในตัวคุณได้ส่งสว่าง ได้มีพลังของความสำเร็จและความสุขเกิดขึ้น และนำความความโชคดี ความสำเร็จมาสู่ตัวคุณ อย่าลืมนะครับมาเจียระไนตัวเองดู และจะพบว่าเราทุกคนสามารถเจียระไนตัวเอง แล้วก็เป็นเพชรเม็ดงามเม็ดหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในโลกใบนี้ได้ครับ